คลิปวันนี้นะคะนาจะมา unbox Shopee ค่ะน่ารักมากทุกคนดูนี่ชมพู คืออะไรอ่ะใหญ่มาก คนไม่ต้องตกใจนะคะนาไม่ได้สั่งโอ่งหรือว่ากระมังมานะ สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับนาอีกแล้วนะคะในช่อง Natalee World นะคะ นารู้สึกว่ามันห่างหายไปนานมากแล้วที่เราแบบไม่ได้ป้ายยาทุกคนเนาะวันนี้นาก็เลยจัดให้ค่ะคลิปวันนี้นะคะนาจะมา unbox Shopee ค่ะ จริงนะเคยทำคลิปunbox Shopee ไปแล้วนะแต่นั้นเป็นเหมือนหมวดหมู่แบบว่า accessory เนาะเป็นแบบเครื่องประดับสวยๆงามๆนะคะแต่รอบนี้นะคะก็คือเป็นรวมมิตรนะทุกคน <laughs> Shopee ช่วงนี้ก็คือโปรโมชั่นเยอะมากทุกคนแล้วที่ผ่านมายิ่งเป็นโปร 11 11 ด้วยนะคะก็แบบว่าห่างหายจากการช้อปปิ้งไปนานเหมือนกันนะเรา <laughs> ก็เลยแบบซื้อนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนิดๆหน่อยๆที่ว่าก็คือ ตามที่เห็นนะคะทุกคน <laughs> ก็คือทั้งกล่องเล็กกล่องใหญ่ซองเล็กซองน้อยมาหมดนะคะก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะก็ไป unbox ไปพร้อมๆกับนาเลยนะคะ และอุปกรณ์อันนี้นะคะที่เราต้องมีนะคะในการแกะพัสดุทุกคนก็น่าจะรู้แล้ว <laughs> เริ่มจากซองนี้ก่อนเลยนะคะเป็นซองอันเล็กๆนะ คือนาจะบอกว่าที่จริงอะ บางอันนะก็จำได้นะว่านาสั่งอะไรมาแต่บางอันก็จำไม่ได้เหมือนกันว่าตัวเองสั่งอะไรมา เพราะว่ารอบนี้ก็แบบสั่งแบบจับฉ่ายมากๆเลยทุกคนจำไม่ได้ อ๋ออันนี้เป็นอันนี้ทุกคนเป็นแบบคอนแทคเลนส์นะคะนาสั่งมานะเดี๋ยวแกะให้ดูนี่เลยเป็นคอนแทคเลนส์นะคะนาสั่งมา2คู่นะ นี่เป็นสีแบบ สีน้ำตาลธรรมชาติอันนี้นะคะนาจะต้องสั่งทุกเดือนนะทุกคนเกือบทุกเดือนเลยเพราะว่านาสายตาสั้นนะคะเดือนนึงก็สั่งมาแบบ2คู่3คู่บ้างอะไรอย่างเงี้ยคือเราก็สั่งมาเหมือนเก็บเป็นสต็อกอะ ด้วยความสบายใจอะทุกคน <laughs> ต่อไปเป็นอันนี้นะคะเป็นซองอันเล็กอีกหนึ่งอันนะเดี๋ยวมาดูกันว่ามันคืออะไรนะ อ๋ออันนี้ มันคืออันนี้ทุกคน ทุกคนรู้ไหมว่ามันคืออะไร นาสั่งมานะคะ2อัน เดี๋ยวแกะให้ดูนะว่ามันคืออะไรนี่นะคะนาสั่งเป็นน้ำยาทาเล็บมานะทุกคนสั่งมา2สีน่ารักมากทุกคนดู อันนี้ชมพูแบบชมพูน่ารักมากเลยอะเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่นาชอบสั่งใน Shopee นะคะเพราะว่ามันถูกมากทุกคนเหมือนขวดนึงมันตกประมาณแบบ35 บาทมั้งคือแบบถูกมากอะทุกคนแล้วแบบสีน่ารักมากนี่ก็คือแบบล้างเล็บรอเลยนะคะเพราะว่าอยากจะมาแบบทาสีใหม่นะคะคือน้ำยาทาเล็บพวกนี้มันดีนะทุกคนเพราะว่านาสั่งเป็นแบบลอกมานะคะคือมันสามารถแบบทาแล้วก็คือลอกได้นะดีมากทุกคนสีน่ารัก ชอบ <laughs> ต่อไปเป็นอันนี้นะคะซองใหญ่อันนี้นะ คืออะไรอ่ะ อ๋อ มันคืออันนี้นะจำได้แล้ว คือเข้าใจไหมว่าหน้ากล่องอ่ะ มันเขียนว่าไมโครโฟน ทุกคน microphone stand อ่ะ เราเลยงงว่า เอ๊ะ ฉันสั่งมาทำไมวะ <laughs> ที่ตั้งไมโครโฟนอ่ะทุกคน เดี๋ยวนะ มันคืออันนี้ ก็ว่าไป คือของข้างในกับกล่องอ่ะ มันไม่เหมือนกันทุกคน ที่สั่งมานะจำได้ นี่มันคืออันนี้นะคะ อ๋อ ไม่ใช่จานบินนะทุกคน <laughs> ทุกคนอาจจะงงนะคะว่ามันคืออะไร เดี๋ยวนาจะประกอบให้ดูนะ
A few moments later.
นี่เสร็จแล้วนะคะ ประกอบแล้วก็จะได้เป็นประมาณนี้เลยนะ ก็คือหายไปประกอบประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ <laughs> มันก็คือที่ตั้งมือถือนะคะทุกคน น่ารักมากนะสั่งมา2สีนะ สีขาวแล้วก็สีชมพู คือตอนเห็นใน Shopee คือแบบรีบแบบสอยมาเลยทุกคน เพราะว่าแบบ มันแบบดีมากอะสีแบบน่ารักมากเลยอะถูกใจนะมากเลยนะคะ นี่นะคะ พอใส่มือถือแล้วก็จะเป็นแบบนี้เลยนะเฮ้ยดีมากอะทุกคน มันน่าจะทำให้เราเล่นมือถือได้นานมากขึ้นนะคะ ไม่ดีนะทุกคนไม่ดี คือ material เขาดีมากเลยนะ ตอนแรกตอนที่แบบสั่งมาแบบไม่ได้คิดอะไรเลยนะ คือคิดว่าแบบมันน่าจะเป็นแบบพลาสติกธรรมดาหรืออะไรเงี้ย ของมาถึงคือแบบ เกินคาดหมายอะทุกคน คือมันเป็นพลาสติกแบบดีอะทุกคน แบบพลาสติกหนักๆเลยอะจำไม่ได้ว่าราคาเท่าไหร่ แต่ว่าจำได้ว่าไม่เกิน60 บาทอะทุกคน คือถูกมากๆอะแนะนำเลยนะคะ เผื่อใครแบบ อยากหาแบบว่าที่ตั้งมือถือน่ารักน่ารักเนาะ โอเคต่อไปนะคะ เป็นชิ้นนี้นะ อันนี้คือจะบอกว่า <laughs> นาแกะออกมาแล้วนะคะ เพราะว่าตอนที่น้องมาคือแบบ ถุงน้องก็คือเปื้อนมากเลย ก็เลยตัดสินใจแบบแกะละกันอะไรเงี้ย แต่ว่ายังไม่แกะจากถุงนะ ก็ถือว่า unbox อยู่นะคะทุกคน โอเค อันนี้น่าสั่งเป็นชุดนอนมานะคะ คือจะบอกว่าชุดนอนใน Shopee ถูกมากอะทุกคน แล้วแบบลายน่ารักมากอะเจเด นี่ ก็คือสีชมพูมาเลยนะ สั่งเป็นลายนี้มา น่ารักมากทุกคน ส่วนวันนี้คือไม่รู้นะคะว่า <laughs> เป็นใครในเรื่องไม่เคยดู แต่ที่น่าสั่งมาเพราะมันเป็นสีชมพู น่ารักมาก อันนี้สั่งเป็นแขนสั้นมา คือผ้ามันดีเลยนะทุกคน มันเป็นผ้าแบบคอตตอนแบบดีเลยอะคือใส่นอนได้สบายเลยนะคะ เผื่อใครบอกว่า <laughs> เป็นสายชุดนอนแบบลายการ์ตูนแบบนานะคะ ก็ไปหาซื้อใน Shopee ได้นะ นาเป็นคนหนึ่งที่แบบชุดนอนนาจะแบบเรียบๆอะไรเงี้ยไม่ได้จริงๆนะ นาเป็นคนที่แบบต้องลายเยอะๆ ลายการ์ตูน ลายแบบสีชมพูอะไรเงี้ยจะชอบมากนะคะ คือส่วนใหญ่ชุดนอนบางคนเขาก็จะเป็นแบบมินิมอลแบบเรียบๆอะไรอย่างงี้เนาะ สีครีมๆอะไรเงี้ย แต่เราจะเป็น animal นะคะ <laughs> เราไม่ชอบมินิมอล อันต่อไปนะคะ ก็คืออันนี้เลย นี่ก็คือ <laughs> ไซส์ใหญ่มาก อันนี้ก็คือเป็นกระติกน้ำแบบไซส์จัมโบ้นะคะ ไซส์แบบ ไซส์แบบใหญ่มาก ไซส์ใหญ่ถูกใจมากนะคะ แน่นอนนะคะ ต้องเป็นสีชมพู <laughs> เราเป็นมนุษย์สีชมพูอะทุกคน ที่นาจำเป็นที่จะต้องซื้อไซส์ใหญ่มาขนาดนี้นะคะ เพราะว่านาจะมาบังคับตัวเองให้กินน้ำนะคะ ก็คือในหนึ่งวันน่ะ ก็คือกะว่าจะกินให้ได้แบบทั้งหมดนี้เลยนะในหนึ่งวัน คือการกินน้ำเยอะๆมันเป็นสิ่งที่ดีนะทุกคน ก็เลยสั่งอันนี้มาเพื่อที่จะแบบบังคับตัวเองให้กินเนาะ เฮ้ยน่ารักมากอะทุกคน แต่น่าจะพกพาไปไหนแบบสะดวกไหมไม่แน่ใจ เพราะว่ามันไซส์ใหญ่มาก โอเค มาอันสุดท้ายเลยนะคะ ก็คืออันนี้นี่เอง มันใหญ่มาก ทุกคนไม่ต้องตกใจนะคะ นาไม่ได้สั่งโอ่งหรือว่ากระมังมานะ จะบอกว่าสิ่งเนี้ยคือเป็นสิ่งที่อยากแกะมากที่สุดในบรรดาทุกอันเลยทุกคน ตอนสั่งมาคืออยากรู้ว่าแบบมันจะเป็นยังไงนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาแกะไปพร้อมๆทุกคนเลยนะ แต่คือแบบ ใหญ่จริง จำได้เลยตอนที่แบบพี่เคอรี่มาส่งอ่ะ คือเขาต้องเอารถแบบ เข้ามาส่งที่บ้านเลย ก็คือแบบ มันอันใหญ่มากนะคะ ฉันสั่งอะไรเกินตัวอีก มาดูกันว่าข้างในคืออะไร ชึบ ชุบ วิ มันคืออะไรทุกคน <laughs> ให้ทุกคนถ่าย ใหญ่มาก โอ้ใหญ่มาก โอ้โห คือมันก็คือที่ให้อาหารน้องเปานั่นเองนะคะนาสั่งมาให้เปาอันใหม่นะ แต่ไม่คิดว่ามันจะอันใหญ่มากเลยทุกคน เดี๋ยวเอาออกมาให้ดู น่ารักอะทุกคน เฮ้ยในภาพไม่คิดว่ามันจะใหญ่ขนาดนี้นะ นี่มีฝาให้ด้วย ฝาแบบให้ใส่อาหารข้างในด้วย เฮ้ยอันนี้แบบน่ารักอะ นาสั่งมาให้เปาอันใหม่นะ เพราะว่าอันเก่าแบบนางแบบทำเละไปหมดเลยทุกคน อันเนี้ยนาสั่งมาเป็นเซตนะคะ เป็นแบบที่ใส่อาหารแล้วก็ใส่น้ำเลยนะ ก็คือเราก็ใส่น้ำเข้าไปในนี้เนาะ แล้วก็ประกอบลงไปอย่างนี้นะคะ แล้วน้ำมันก็จะแบบออกมาเองอะทุกคนแบบอย่างเงี้ย น้ำมันก็จะออกมา แล้วก็จะได้ไม่ต้องแบบเติมน้ำให้นางตลอดเนาะอะไรเงี้ย บางทีเราแบบไปต่างจังหวัดไปเที่ยวอะไรบ้างอะไรเงี้ย ก็คือ ใช้อันนี้ก็คือแบบสบายเลย น่ารักมากเลยทุกคน อันเนี้ยนาบอกเลยว่าคุ้มมากๆนะ นาจำได้ว่า ประมาณ399มั้ง คือได้2อันเลยนะ ดูดิ โอ้ได้เซต2อันนะคะ399เองอะทุกคน ถูกมากนะคะ เป็นที่ให้อาหารน้องแมวน้องหมานะคะ คือน่าจะถูกใจแบบสายทาสแบบเรา แบบให้แบบให้นางหน่อยอะไรเงี้ย นางน่าจะชอบแหละจริงๆก็เป็นประมาณนี้นะจ๊ะโอเคค่ะทุกคนเป็นไงกันบ้างคะก็คืออย่างที่ทุกคนเห็นเนาะว่าความหน้ามืดตามัวมันน่ากลัวนะคะแต่ก็คือแบบเฮ้ยโอเคนะรอบนี้นาสั่งแต่ของแบบจำเป็นที่สุดแล้วนะคะปกติจะ นู่นนี่นั่นเยอะแยะอะไรเงี้ยก็ทุกคนถูกใจชิ้นไหนนะคะก็ลองไปซื้อหาดูใน Shopee เลยนะเพราะว่าตอนนี้ก็คือแบบเขาก็มีแบบโปรมาเรื่อยๆอ่ะทุกคนโค้ดส่งฟรีอะไรเงี้ยก็ เยอะนะคะถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้นาด้วยนะคะและที่สำคัญนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งดิ้งตรงนี้ให้ด้วยนะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของนานะเวลานาอัปโหลดคลิปใหม่เนาะคลิปหน้าทุกคนอยากให้นาทำอะไรนะคะสามารถคอมเมนต์บอกนาได้ด้านล่างเลยนะคะนาอ่านทุกคอมเมนต์นะคะวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย